แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไม่เปิดแล้ว
Something to say? โอลาฟ
ตัวอยู่คันนี้ป่ะพี่
Hi Olaf. Okay. Have something to say? Olaf, have something to say? Olaf. Hey you. Olaf. Hey you.
ล็อกล็อกตัวล็อก
ล็อกล็อกล็อก
ถูกไหมพี่ประตูล็อกประตูล็อก
นะไปข้างหน้าป่ะ เอ็มไปข้างหน้าเอ็ม
ครับ
ลงไปข้างล่าง ลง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 เขาขาด
รู้เลย ไม่งั้นก็ขึ้นไปตามเลยขึ้นไปเลย
โอลาฟ Catch your request. เนี่ยเพียวเพียวเพียว
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
จะตกบันได